ไปดูปัญหาที่ดินทำกินที่ไปทับซ้อนกับเขตอุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีครับแม้ว่าจะยังไม่มีความชัดเจนในการแก้ไขแต่ว่าล่าสุดทางอุทยานเองก็ร่วมกับทางสถาบันการศึกษาในพื้นที่และชาวบ้านครับนำงานวิจัยมาวางแนวทางในการแก้ปัญหาก่อนกฎหมายลูกตามพรบอุทยานแห่งชาติจะออกมาช่วงประมาณต้นปีหน้าคุณไพฑูรย์ ธุรพันธ์ไปลงพื้นที่นะครับแล้วก็ไปเจอที่ดินผืนหนึ่งซึ่งมีข้อพิพาทกับอุทยานอยู่ครับ
ที่ดินสองไร่กว่าที่อยู่ติดกับแปลงมันสำปะหลังของฤทธิ์จันสุข ชาวบ้านตามุย ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ถูกทิ้งให้รกร้าง เพราะเป็นพื้นที่ที่เขาถูกดำเนินคดี ฐานบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม
ก็ต้องอัน
ก่อนถูกศาลตัดสินจำคุกสามปีรอลงอาญาและชดใช้ค่าเสียหายสามแสนแปดหมื่น
เขตอบตมันก็ต้อง มันก็ ผู้ใดอัน
บาท
ผู้มีเงินก็อยู่ได้ผู้บ่มีเงินก็ ผู้มีเส้นมีสายก็ไป ปรับ
ศาลสั่งให้เขาบำเพ็ญประโยชน์โดยนำต้นไม้มาปลูกฟื้นฟูป่า แต่สุดท้ายต้นไม้ที่ปลูกก็แห้งตาย เพราะสภาพที่ดินเต็มไปด้วยหินและแห้งแล้ง เขายังหวังว่าจะมีโอกาสได้กลับมาเพาะปลูกในที่ดินแปลงนี้ เพราะระหว่างต่อสู้คดีต้องเสียเงินจำนวนมาก ซ้ำเติมความยากจน ปีนี้เขาต้องช่วยญาติพี่น้องทำนา แลกกับข้าวเปลือกเพื่อให้ครอบครัวมีข้าวกิน
พอเบิดหลายเติบอยู่แล้วครับไปเพิ่นว่าไปกรุงเทพผมก็ไป ไปกระทรวงทรัพย์ผมก็ไปจังซี่นะครับ ไปทำเนียบผมก็ไปจังซี่นะครับ ไปไปเอ่อเพิ่นก็ว่าสิแก้ไขให้ครับผลสุดท้ายมาก็ คือคือเก่าครับก็ศาลตัดสินมาก็ให้ผมแปะคือเก่าว่าผมบุก ผมบ่ได้บุกรุก ผมเฮ็ดกินมานี้ แต่พ่อแต่แม่
ฤทธิ์จันสุขเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่ถูกดำเนินคดี แม้เป็นส่วนน้อย แต่ชาวบ้านใน ยี่สิบห้า หมู่บ้านของพื้นที่ สาม อำเภอในจังหวัดอุบลราชธานี ที่มีที่ทำกินทับซ้อนเขตอุทยาน ก็กังวลถึงอนาคตของพวกเขา หลังการประกาศใช้พรบอุทยานแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งอยู่ระหว่างการออกกฎหมายลูก และคาดว่าจะบังคับใช้ได้ในต้นปีหน้าขณะที่มาตรา หกสิบสี่ กำหนดให้กรมอุทยานสำรวจการถือครองที่ทำกินภายในเขตอุทยาน และรับรองบุคคลในชุมชนว่าเป็นคนในพื้นที่ไม่ใช่นายทุน
ดูเหมือนมันผ่อนปรน ในทางปฏิบัติเนี่ยมันจะเป็นอะไรกันแน่ นี่อาจจะต้องทำความ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติผาแต้ม
จำเป็นต้องทำวิจัยร่วมกันนะคะ
ยอมรับว่าการสำรวจเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และอาจก่อให้เกิดความขัดแย้งจึงได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และตัวแทนชาวบ้านทำงานวิจัยควบคู่กัน เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาในอนาคต
ประชาชนรอบแนวเขตและก็เจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งการปฏิบัติเนี่ยมันมันจะมีแนวคิดที่บางอย่างที่ที่ไม่ไม่ลงตัวกัน ซึ่งอุทยานมองว่าปัญหาตัวนี้เราต้องอยู่ร่วมกันตลอดเลยเลยหาตัวกลางองค์กรกลางที่มีความน่าเชื่อถือนะครับมามาทำงานวิจัยเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำ คือเดิมที่ผ่านมาคือบางทีข้อมูลเนี่ยมันอาจจะยังไม่ครบถ้วนทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน ผมมองว่ายังไง มันต้องมี แนวทางกลางที่เดินร่วมกันเพื่อสู่มุ่งจุดจุดหมายการพัฒนาทั้งชุมชนและทั้งอุทยานนะครับ
อุทยานแห่งชาติผาแต้มมีเนื้อที่กว่า สองแสน ไร่ มีพื้นที่ทับซ้อนกับพื้นที่ทำกินกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ ตลอดหลายปีที่ผ่านมามีการเรียกร้องให้แก้ปัญหา ทั้งการปรับเปลี่ยนแนวเขตอุทยาน การประกาศใช้โฉนดชุมชน คืนสิทธิ์ให้ชาวบ้าน แต่ก็ไม่มีความชัดเจน ขณะที่สภาพพื้นที่เริ่มถูกเปลี่ยนเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ชาวบ้านและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องการมีส่วนร่วมภายใต้ข้อตกลงการใช้ทรัพยากรและดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างเหมาะสม ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน